I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้มาแจกคูปอง Lazada ครับ นี่พรีเซนเตอร์รอบนี้เป็นน้องนนท์นะครับ น้องนนท์ นี่ ตายแล้วตายอีกเลยนะครับ ว่าอย่างหล่อนะครับ โปร10 10นะครับ วันนี้ไปหาคูปองมาให้ค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆ เข้ามาเก็บกันก่อนนะครับ ซื้อไม่ซื้อค่อยว่ากันอีกทีนะครับ เก็บคูปองให้เรียบร้อยนะ วันนี้มีกี่ตัว วันนี้มี 1 2 3 4 5 6 นะครับ 6 อันเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก Voucher ก่อน Voucher นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ด้านล่างนะครับ ก็ไล่เก็บไล่กดไล่เก็บได้เลยนะครับ อันแรกครับเป็นส่วนลดนะครับ หลายต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น basic นะครับ เป็น voucher นะครับเขาใช้ชื่อว่า Voucher Channel นะครับอ่ะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็ ซื้อขั้นต่ำนะครับพวกซื้อขั้นต่ำอันนี้โปรตั้งแต่วันที่ 7 นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ วันนี้ผมทำคลิปวันที่ 8 นะครับ ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วกดใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวนี้นะครับ มีส่งฟรีนะครับ สินค้าขายดีนะครับ มาเก็บกันนะครับ อันไหนเก็บได้ก็มาเก็บไปก่อนนะครับ นี่เรียงไว้ให้เป็นหมวดหมู่เลยนะครับ อันแรกนะ Voucher นะครับ อันที่2ครับเป็นของ Lazada Wallet นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบจ่ายแบบ Wallet ก็เก็บคูปองได้เลยนะครับ ผมยังทำไม่เป็นเลย Wallet นะครับ ปกติก็จะตัดบัตรเครดิตอย่างเดียวเลย เนี่ยครับก็จะมีพวกส่วนลดนะครับ เพื่อนสามารถเข้ามาเก็บแล้วก็มีวิธีใช้งานของ Wallet นะครับ ใครอยากเปิดนะครับ ก็สามารถเปิดได้นะครับเขาก็มีส่วนลดให้นะครับ ทุก ช่องทางการจ่ายเงินของเขานะครับ อันนี้ก็จะมีดีลพิเศษให้ด้วยนะครับ ราคาพิเศษนะฮะ อันที่2นะ Lazada Wallet นะครับ ต่อไปนะครับเป็น True Money นะครับ True Money ก็สามารถเข้ามาเก็บคูปองได้นะครับ ใครที่ ใช้จ่ายผ่าน True Money นะครับ นี่มีส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ใครไม่เคยใช้ก็มีวิธีสอนนะครับ ปกติอย่างผมเนี่ยก็จะจ่ายแบบ ตัดบัตรนะครับ โอนเงินอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า อันเนี้ยก็ยังไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ นี่ มีสินค้าด้วยนะครับ ไป อีกอันนึงนะครับ มี 10 10 ดิวเด็ดนะครับเป็นดิวเด็ดนะครับ คูปองใช้ร่วมกับโบนัสได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆ มีพวกซื้อขั้นต่ำนะครับ249นะครับ เก็บได้เลย 25 ส่งฟรีนะครับ ไม่มีขั้นต่ำนะครับ อันนี้คูปองส่งฟรีนะครับ แล้วก็มีดีลนะครับ วันที่ 10 นะครับ เที่ยงคืนถึงตี 2นะครับ อย่างเดี๋ยวยกตัวอย่างสักอันหนึ่ง อย่างตัวนี้ครับวอลลิกเสื้อทีมชาติ ซีซั่นก่อนนะครับตอนนี้เขามีซีซั่นใหม่แล้วนะครับลดราคาเห็นไหมจาก 1,200 เหลือ 900 นะครับก็ลดไปหลายร้อยเลยนะครับ นะแล้วก็จะมีพวก เป็นแบรนด์นะครับ ของส่งเข้าประกวดนะครับก็มีลดราคาให้นะครับ เพื่อนๆลองมาดูแล้วกันนะครับคือ เราอะช้อปปิ้งออนไลน์คือซื้อไม่ซื้อก็เก็บไปก่อนนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่มีปัญหานะฮะแล้วก็มีอันต่อไปส่งฟรีทั่วไทยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้หมดเลยนะเพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับที่ description แล้วก็จะเจอลิงก์นะครับ อันนี้เป็นส่งฟรีทั่วไทยนะครับฟรี40 บาทนะครับ นี่เก็บได้เลยเนาะ ซื้อขั้นต่ำ99นะครับส่งฟรี40 บาทนะครับ มี Lazada Wallet แล้วก็ดิวนะครับ ส่งฟรีเอ้ยดิวส่งฟรีก็ดีนะนี่เสื้อเมืองทองครับ500ส่งฟรีนะครับใช้ได้ นะครับนี่เสื้อบุรีรัมย์790แต่ว่าส่งฟรีไง ไม่ได้ส่วนลดแต่ว่าเป็นส่งฟรีก็แล้วแต่นะครับเสื้อ BG เหมือนกันนะครับ แจ๋วเลยนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็อีกอันนึงครับแบรนด์ดังนะครับผมหามาประมาณนี้ก็เยอะพอสมควรนะ เพื่อนก็ลองดูนะครับแบรนด์ดังนะครับราคาโดน มีอะไรบ้างมีคูปองมาเก็บซะนะครับ แต่เวลาจ่ายเนี่ยเหมือนจะเลือกได้ทีละอันนะทีละอันแล้วก็บางอันมันใช้ร่วมกันได้ก็เพื่อนๆก็ลองกดดูก่อนแล้วกันได้ก็คือได้นะครับ อันนี้ก็มี Big Deal นะครับเที่ยงคืนถึงตีสองเนี่ยผมชอบดูเสื้อบอลไงมันเลยขึ้นเป็นแนะนำมานะครับอันนี้เสื้อ สุพรรณนะครับทีมสุพรรณจาก700กว่าบาทเหลือ300กว่าบาทก็โอเคนะครับ นี่มีเสื้อโคราชด้วยนะครับ ผมสายบอลไง ประมาณนี้เพื่อนๆมือถือก็มีมือถือก็มีนะ ของบานาน่าลด80กดเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนซื้อไม่ซื้อค่อยว่ากันนะครับอันนี้เป็นดีลของ Lazada 10 10 ที่ผมรวมมาให้นะเพื่อนๆสามารถเข้ามากดใต้คลิปให้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเราสามารถที่จะคลิกลิงก์ผมยังไงได้บ้างนะครับโอเคเพื่อนๆใครที่ดูคลิปผมอยู่นะครับก็สามารถ เลื่อนลงมาที่ description นะครับเนี่ยผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยว Lazada แปะไว้ให้ด้านบนเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกบัตรเครดิต สินเชื่ออสังหาอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ IT นะครับประกันรถยนต์ พวกของใช้เบ็ดเตล็ดนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามากดสั่งซื้อจากลิงก์ผมก็ได้นะผมก็ได้ค่าขนมด้วยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆนอกจากตรง description ผมก็จะแปะไว้ตามคอมเมนต์ด้วยเหมือนกันนะครับมันจะได้หาง่ายๆเนาะโอเคฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็เตรียมมาช้อปปิ้ง10 10กันจ้าบ๊ายบายจ้า